าวมาอีกแล้วนะครับ วันนี้มีของแปลกๆใหม่ๆมานำเสนอ ลูกค้าอีกแล้วนะครับอ่าคือว่าเป็นฝารีโมทนะฮะฝารีโมทฝากระติบนะฮะ ฮะเป็นฝารีโมทนะฮะ เดี๋ยวแสดงให้ดูนะครับ นี่นะฮะอุปกรณ์ของมันก็มีแค่นี้เองนะฮะแล้วก็ลูกเต๋านะฮะวันนี้วันนี้มานำเสนอ ลูกเต๋าห้าหุนนะครับ เล่นกับจานอะไรก็ได้ครับเล่นกับพื้นก็ได้นะฮะ นี่นะฮะดูนะครับ กดรีโมทนะครับ ปึ๊บ เป็นอะไรดูก่อนสิอ่าเป็นหกแล้วครับ กดอีกทีนะครับ ปึ๊บ เป็นเอี่ยวนะครับเออไม่พอไว้อ่ะเอาใหม่ ปึ๊บอ่าเป็นหกเป็นเอี่ยวนะฮะทีนี้นะฮะ นะฮะ วางได้ทั่วจุดเลยนะฮะวางไหนก็ได้นะครับ นี่นะครับ เอี่ยวนะครับอ่าพอตอนเทนะฮะเทเราจะพลิกเป็นเป็นหกได้นะครับ อ่าเป็นหกแล้วนะฮะ นี่ผมถ่ายทำคนเดียวก็เลยลำบากนิดนึงนะครับ เห็นไหมครับ อ่านะฮะแล้วพลิกเป็นเอี่ยวนะครับ เห็นไหมครับ พลิกได้วางตรงไหนก็ได้นะฮะ เห็นไหมครับ อ่าอย่างนี้เป็นหกนะครับ ฝารีโมทนะฮะฝารีโมท ของใหม่เลยครับ สวยงามนะครับ นี่นะครับ สั่งซื้อได้นะครับ ช้าง วัดดวงไม่สู้ครับ ศูนย์ แปด หนึ่งนะฮะ แปด หก สอง ศูนย์ สอง หก สี่นะครับ พลิกได้ทั่วเลยนะฮะพลิกได้ทั่วราชอาณาจักรเลยนะครับมาดูนะครับ พลิกกับตรงไหนก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ อ่าเห็นไหมฮะ ขอมีฝาใบนี้ใบเดียวนะสร้างโลกได้เลยนะครับอ่าพลิกได้ทั่วเลยนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ อ่าใบเดียวสร้างโลกเลยนะครับนะครับ เฮงๆนะครับเฮงๆนะครับ